สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับในคาบเรียนนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนเริ่มต้นจากให้นักเรียนพิจารณาลำดับต่อไปนี้ครับ ลำดับนี้ก็คือ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ สิบสาม นะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับนักเรียนครับลำดับนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะเขียนแสดงผลบวกของลำดับจะเขียนได้เป็นอย่างไรครับนักเรียนช่วยครูคิดสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับลำดับนี้นะครับก็จะเขียนแสดงเป็นผลบวกนะครับได้เป็น หนึ่ง บวก สี่ บวก เจ็ด บวก สิบ บวก สิบสาม บวกแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเราก็จะได้ลำดับนี้ออกมานะครับ อ่าจะได้ผลบวกของลำดับนี้ออกมานะครับโดยผลบวกของลำดับนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าอย่างไรครับมีใครตอบครูได้บ้างครับ ผลบวกของลำดับนี้นะครับเราจะมีชื่อเรียกว่าอนุกรมนั่นเองนะครับซึ่งอนุกรมนะครับก็จะเป็นบทเรียนที่นักเรียนจะได้ศึกษาในเรื่องนี้นั่นเองครับไปติดตามบทเรียนบทนี้กันเลยดีกว่านะครับจากเมื่อสักครู่นี้นะครับครูได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นผลบวกของลำดับนะครับเราจะเรียกว่าอนุกรมนะครับเรามาดูบทนิยามของอนุกรมกันอย่างที่แท้จริงกันดีกว่านะครับนักเรียนครับกำหนดให้ครับบทนิยามครับกำหนดให้นะครับเมื่อ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปจนถึง เอ เอ็น นะครับเป็นลำดับจำกัดนะครับแบบนี้นะครับและ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะครับเขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นลำดับอนันต์นะครับเราจะเรียกการแสดงผลบวกของพจน์ทุกพจน์นะครับนักเรียนสังเกตนะครับการแสดงผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับนะครับในรูปของ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปจนถึง เอ เอ็น นะครับซึ่งผลบวกของพจน์ทุกพจน์ลำดับนี้นะครับมาจากลำดับจำกัดข้างบนครับ ทำนองเดียวกันครับหรือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของอันนี้นะครับมาจากลำดับอนันต์ข้างบนนี้ครับ เราจะเรียกทั้งสองผลบวกนี้นะครับที่เรียกการแสดงผลบวกนะครับของพจน์ทุกพจน์นะครับว่าอนุกรมนั่นเองครับ อ่าซึ่งอนุกรมนะครับที่ได้จากลำดับจำกัดนะครับก็คืออนุกรมนี้นะครับอ่าครูไฮไลท์สีส้มให้ดูนะครับเราจะเรียกว่าอนุกรมจำกัดครับทำนองเดียวกันครับถ้าเป็นอนุกรมที่ได้จากลำดับอนันต์นะครับที่ครูไฮไลท์สีฟ้านะครับก็จะเรียกว่าอนุกรมอนันต์นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกไปจนถึงสิบห้านะครับสังเกตว่าผลบวกนี้นะครับเป็นผลบวกที่เกิดจากลำดับจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเป็นอนุกรมจำกัดที่ได้จากลำดับก็คือหนึ่ง สาม ห้าไปเรื่อยๆจนถึงสิบห้านั่นเองครับทำนองเดียวกันครับมาดูตัวอย่างที่สองครับหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษหนึ่งส่วนเก้าบวกเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นอนุกรมอนันต์ครับ ซึ่งได้จากลำดับอนันต์ของเราก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับบวกเช่นนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับดังนั้นนะครับนักเรียนพอจะเห็นแล้วนะครับว่าอนุกรมคืออะไรนะครับถ้าอนุกรมที่ได้จากลำดับจำกัดเราจะเรียกว่าอนุกรมจำกัดส่วนอนุกรมที่ได้จากลำดับอนันต์นะครับเราจะเรียกว่าอนุกรมอนันต์นั่นเองครับ สำหรับอนุกรมนะครับเป็นสิ่งนักเรียนเคยศึกษามาแล้วนะครับตอนชั้นม ห้า นะครับชั้นม หก นี้นะครับครูจะมาทบทวนความรู้เก่านะครับให้กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานที่จะไปต่อยอดในชั้นม หก ของเรานี้นั่นเองครับโดยที่อนุกรมนะครับนักเรียนได้รู้จักมาแล้วนะครับสองอนุกรมด้วยกันนั่นก็คืออนุกรมเลขคณิตและอนุกรมเลขาคณิตนั่นเองครับเราจะเริ่มจากอนุกรมแรกครับอนุกรมเลขคณิตนั่นเองครับดูบทนิยามกันนะครับอนุกรมเลขคณิตนะครับมีบทนิยามดังนี้ครับอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิตครับเราจะเรียกว่าอนุกรมเลขคณิตครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับซึ่งอนุกรมเลขคณิตนี้นะครับจะมีผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตนะครับเป็นผลต่างร่วมของอนุกรมด้วยนะครับถ้าเท้าความนะครับตอนที่เราเรียนเรื่องลำดับของเลขคณิตนะครับผลต่างร่วมนะครับสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือ d นั่นเองครับเพราะฉะนั้น d นะครับ ครูขอแทนว่าผลต่างร่วมนะครับ d ของลำดับเลขคณิตก็จะเป็น d นะครับของอนุกรมเลขคณิตด้วยนั่นเองครับ สำหรับผลบวก n พจน์แรกนะครับของอนุกรมเลขคณิตนะครับเราสามารถหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนะครับได้สองสูตรต่อไปนี้นะครับไม่รู้ว่านักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่านะครับเรามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เอส เอ็น นะครับของเราหาได้จาก n ส่วนสองคูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ครับสูตรนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราทราบตัวพระเอกของเราก็คือ เอ เอ็น นั่นเองครับ นะครับ เอ เอ็น นั่นเองครับสูตรที่สองครับเราไปดูสูตรที่สองกันต่อครับสูตรที่สองนะครับอ่า เอส เอ็น ของเรานะครับหาได้จาก n ส่วนสองนะครับคูณในวงเล็บ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ครับถามว่าสูตรนี้มาได้ยังไงครับสูตรนี้นะครับมาจากที่เราแทน an ตัวนี้นะครับย้อนกลับไปตอนที่เราหาพจน์ทั่วไปหรือลำดับเลขคณิตนั่นเองครับ an เราหาได้จาก เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d นั่นเองครับดังนั้นนะครับเราก็จะมี เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง นะครับก็จะกลายเป็น สอง เอ หนึ่ง ครับแล้วก็บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นั่นเองครับเพราะฉะนั้นมีสองสูตรให้เรียนเลือกกันนะครับแต่ละสูตรใช้เหมือนไม่เหมือนกันนะครับสูตรหนึ่งนะครับใช้ก็ต่อเมื่อเรารู้ an เลยนั่นเองครับส่วน เอ สอง นะครับอ่าส่วนสูตรที่สองนะครับเราไม่รู้ an แต่เรารู้ d นั่นเองครับเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนทุกคนนะครับมาช่วยกันพิจารณานะครับหาผลบวกนะครับ n พจน์แรกนะครับของลำดับอของอนุกรมเลขคณิตกันนะครับเมื่อกี้เรารู้สูตรไปแล้วนะครับเราจะลองมาฝึกทำโจทย์กันนะครับเริ่มจากตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยครับจงหาผลบวกของยี่สิบพจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตสามเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสี่เศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยห้าบวกไปเรื่อยๆนั่นเองครับจากข้อนี้นะครับโจทย์นะครับกำลังหาผลบวกยี่สิบพจน์แรกนะครับอ่าไฮไลท์เลยนะครับหาผลบวกยี่สิบพจน์แรกในที่นี้ก็คือการหา S ยี่สิบ ของเรานั่นเองนะครับเมื่อ n ของเราเท่ากับยี่สิบครับและโจทย์ให้เรามาแล้วนะครับว่าอนุกรมนี้นะครับเป็นอนุกรมเลขคณิตเพราะฉะนั้นเราจะหา d จากอนุกรมนี้ได้ครับดังนั้นเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าจากโจทย์เนี่ยเรารู้อะไรบ้างครับ จากโจทย์นะครับสิ่งที่นักเรียนรู้จากโจทย์คือ เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง เท่ากับสามเศษหนึ่งส่วนสองครับ ต่อมา d ครับ d นะครับเราเกิดจากนำพจน์ที่สองลบด้วยพจน์ที่หนึ่งครับในที่นี้คือสี่เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับลบด้วยสามเศษหนึ่งส่วนสองครับ ก็จะออกมาเป็นนักเรียนลองกลับไปคิดเลขนะครับได้เป็นสามส่วนสี่นั่นเองครับและที่สำคัญครับ n ในข้อนี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการหาคือ n เท่ากับยี่สิบครับ ดังนั้นจากสูตรครับ จากสูตร เอส เอ็น ของลำดับของอนุกรมเลขคณิตนะครับ เอส เอ็น ของเราเท่ากับ n ส่วนสองนะครับคูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ครับเอ๊ะทำไมครูถึงเลือกใช้สูตรนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าเรารู้ d นั่นเองถ้าเรารู้ d นะครับและแถมรู้ เอ หนึ่ง นะครับใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับนั่นก็คือ n ส่วนสองคูณในวงเล็บ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นั่นเองครับจากนั้นนักเรียนก็แทนค่าต่างๆนะครับลงไปในสูตรนะครับก็จะได้ออกมาเป็น s ยี่สิบ นะครับเท่ากับ ยี่สิบ ส่วนสองนะครับคูณด้วยสองคูณ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ของเราคือสามเศษหนึ่งส่วนสองนะครับอ่าสามเศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้เพราะฉะนั้นครูจะทำให้เป็นเศษเกินครับก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสองนั่นเอง แล้วบวกด้วยยี่สิบลบหนึ่งครับ คูณ d ของเราก็คือเศษสามส่วนสี่นั่นเองครับ นักเรียนก็จะได้ออกมาเป็น สิบนะครับคูณกับสองตรงนี้ตัดกันได้ตัดกันก่อนเลยนะครับก็จะเหลือเป็นเจ็ดนั่นเอง แล้วก็บวกด้วยนะครับยี่สิบลบหนึ่งนะครับคูณกับสามส่วนสี่นะครับก็จะได้ออกมาเป็นสิบเก้าคูณกับสามส่วนสี่ก็คือห้าสิบเจ็ดนะครับ ส่วนสี่นั่นเองครับ อ่ะ นักเรียนก็ลองคูณกันดูนะครับก็จะได้ออกมาเป็น นะครับแปดร้อยห้าสิบส่วนสี่ครับคำตอบก็คือประมาณนะครับคำตอบไม่ใช่ประมาณนะครับคำตอบแปดร้อยห้าสิบส่วนสี่นะครับทำให้เป็นจำนวนคะก็จะได้ออกมาเป็นสองร้อยสิบสองเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับจบแล้วครับสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างนี้ครับ จากนั้นนะครับมาพิจารณาตัวอย่างที่สองกันต่อเลยดีกว่าครับจงหาผลบวกยี่สิบสองพจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตซึ่งมีผลต่างร่วมเท่ากับเจ็ดและมีพจน์ยี่สิบสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับจากโจทย์นะครับต้องการหาอะไรเอ่ยอ่าจากโจทย์นะครับต้องการหา S ยี่สิบสอง นั่นเองครับ ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ครับว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตครับ อ่าเป็นอนุกรมเลขคณิตครับโดยที่โจทย์ยังกำหนดมาให้อีกนะครับว่ามีผลต่างร่วมเท่ากับเจ็ดผลต่างร่วมตรงนี้ก็คืออะไรครับอ่าวิเคราะห์ไปด้วยพร้อมๆกันเท่ากับ d ของเราเท่ากับเจ็ดนั่นเองและอีกอันหนึ่งครับคือพจน์ที่ยี่สิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับก็คือ a ยี่สิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับจากตรงนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มแสดงวิธีทำกันเลยดีกว่าครับจากโจทย์ครับ d ของเราเท่ากับเจ็ดครับ และ a ยี่สิบสองนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับอ่า n ที่เราทราบในที่นี้นะครับก็คือเราต้องการหา n เท่ากับยี่สิบสองนั่นเองก็คือมาจาก s ยี่สิบสอง ข้างบนครับ ถึงตรงนี้นะครับให้นักเรียนลองพิจารณานะครับสิ่งที่โจทย์ถามนะครับกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับนักเรียนจะเห็นตัวเลขนะครับนี่ n เท่ากับยี่สิบสองใช่ไหมครับ อ่าโจทย์ต้องการถามหาผลบวกยี่สิบสองพจน์แรกครับและสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือก็คือพจน์สุดท้ายก็คือพจน์ที่ยี่สิบสองนั่นเองครับให้เรามาคือมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านั่นเองครับดังนั้นในข้อนี้นะครับเราก็จะเลือกใช้สูตรดังต่อไปนี้ครับ เอส เอ็น ของเราเท่ากับ n ส่วนสองนะครับคูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ครับถ้าเรารู้พจน์สุดท้ายก็จะใช้สูตรนี้นั่นเองครับโดยที่ n ของเราคือยี่สิบสองครับ s ยี่สิบสอง เท่ากับยี่สิบสองส่วนสองครับคูณ เอ หนึ่ง บวก เอ ยี่สิบสอง นั่นเองครับ เรารู้ เอ ยี่สิบสอง ครับแต่เราไม่รู้ เอ หนึ่ง ครับดังนั้นสิ่งแรกนะครับที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้นะครับเราจะต้องไปหาอะไรก่อนครับหา เอ หนึ่ง จาก เอ ยี่สิบสอง นั่นเองครับโดยที่เราจะอาศัยสูตรนะครับการหาพจน์ทั่วไปนั่นก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d ครับในที่นี้ครับ เอ ยี่สิบสอง จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก ยี่สิบเอ็ด d ครับนักเรียนต้องอาศัยความสัมพันธ์ตรงนี้มาช่วยนะครับโดยที่ เอ ยี่สิบสอง นะครับให้มาแล้วครับคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับเท่ากับ เอ หนึ่ง ไม่ทราบติดค่าไว้ก่อนนะครับบวก ยี่สิบเอ็ด d ของเราเท่ากับ เจ็ด ครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับเพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ของเรานะครับนักเรียนก็นำนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับไปลบออกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ สอง ครับดังนั้นเราก็จะแทน เอ หนึ่ง นะครับเท่ากับ สอง ลงไปนั่นเองนะครับ ยี่สิบสอง ส่วน สอง ได้ สิบเอ็ด ครับแทน เอ หนึ่ง ด้วย สอง ครับและแทน เอ ยี่สิบสอง ด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับสองบวกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็น สิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งจะได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองครับจบแล้วครับดังนั้นนะครับผลบวก ยี่สิบสอง พจน์แรกนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองครับ มาช่วยครูพิจารณาตัวอย่างที่สามกันต่อนะครับถ้าพจน์ที่ n ของอนุกรมคือ สอง เอ็น ลบ ห้า นะครับจงหาผลบวกของ สิบห้า พจน์แรกของอนุกรมนี้ครับข้อนี้เหมือนจะยากแต่ไม่ยากเลยนะครับวิเคราะห์กันก่อนครับพจน์ที่ n ของอนุกรมนี้คือ สอง เอ็น ลบ ห้า นะครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์นะครับ พจน์ที่ n ก็คือ เอ เอ็น นั่นเองครับ เอ เอ็น คือ สอง เอ็น ลบ ห้า ครับ โจทย์หาผลบวก สิบห้า พจน์แรกของอนุกรมนี้ครับโจทย์ถามหา เอส สิบห้า ครับ เอส สิบห้า นั่นหมายความว่าเรารู้อะไรครับเรารู้ว่านะครับ n ของเราเท่ากับ สิบห้า นั่นเองครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับเราจะเลือกใช้สูตรไหนนะครับนักเรียน อ่าพอจะบอกครูได้ไหม เราจะเลือกสูตรที่ใช้ง่ายที่สุดเลยครับคือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นั่นเองครับโดยโจทย์ถามหา เอส สิบห้า ก็เท่ากับ สิบห้าส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ สิบห้า นั่นเองครับแต่ตอนนี้นะครับเราไม่รู้ เอ หนึ่ง และ เอ สิบห้า แต่เราสามารถที่จะรู้ได้โดยการหาจาก เอ เอ็น นะครับโจทย์กำหนดมาให้เราแล้วครับ เอ เอ็น ของเราเท่ากับ สอง เอ็น ลบห้า นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครูหา เอ หนึ่ง ก่อนครับ นะครับหา เอ หนึ่ง ก็เท่ากับ สองคูณหนึ่งลบห้านะครับก็จะกลายเป็น สองลบห้า มีค่าเท่ากับลบสามนั่นเองครับอันนี้คือ เอ หนึ่ง นะครับและหา เอ สิบห้า ครับ ก็แทน n ด้วย สิบห้า ลงไปก็กลายเป็น สองคูณสิบห้าลบห้าครับ สองคูณสิบห้า ได้ สามสิบ สามสิบลบห้า ก็จะเหลือเป็น ยี่สิบห้า ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่านะครับ เอ หนึ่ง ของเรานะครับตอนนี้ สิบห้าส่วนสอง ยังตัดทอนไม่ได้นะครับแทน เอ หนึ่ง ด้วยลบสามครับบวกแทน เอ สิบห้า นะครับด้วย ยี่สิบห้า ครับลบสามนะครับบวกด้วย ยี่สิบห้า นะครับก็จะได้ออกมาเป็น สิบห้าส่วนสอง นะครับลบสามบวกด้วย ยี่สิบห้า นะครับได้ ยี่สิบสอง นั่นเองครับ ยี่สิบสอง นะครับกับ สอง ก็ตัดกันนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง นะครับก็เหลือ สิบห้า คูณกับ สิบเอ็ด นั่นเองครับซึ่ง สิบห้า คูณกับ สิบเอ็ด นะครับก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ หกสิบห้า นั่นเองครับเพราะฉะนั้นผลบวก สิบห้า พจน์แรกของอนุกรมนี้นะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูตัวอย่างที่สี่กันครับจงหาผลบวกของอนุกรมเลขคณิตนะครับหนึ่งบวกสามบวกห้านะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงพจน์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับในตัวอย่างที่สี่นี้นะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับได้ลองนะครับทำด้วยตัวเองก่อนนะครับจากนั้นนะครับนักเรียนค่อยมาดูครูเฉลยกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทำได้กันไหมเอ่ยเรามาดูดีกว่านะครับว่าคำตอบนักเรียนจะถูกต้องกันหรือไม่นะครับสำหรับตัวอย่างที่สี่นี้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เขาต้องการถามหาก็คือผลบวกของอนุกรมเลขคณิตนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือเราไม่รู้ว่ามันบวกกันทั้งหมดกี่พจน์นะครับเพราะว่าเราจะหาผลบวกของอนุกรมเลขคณิตเราจะต้องหาผลบวก n พจน์แรกแต่ในที่นี้เรายังไม่รู้ว่ากี่พจน์นะครับดังนั้นนะครับจากโจทย์นะครับวิธีทำนะครับอ่าเราครูเติม สระอีครูหายนะครับอ่าเติมสระอีนิดนึงนะครับจากโจทย์นะครับวิธีทำนะครับเราต้องให้นะครับ พจน์ที่ n นะครับคือพจน์สุดท้ายนะครับ an ในที่นี้คือหนึ่งร้อยหนึ่งครับอ่าพจน์นี้คือพจน์สุดท้ายนั่นเองพจน์ an นะครับให้ an นะครับคือหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับและ จากโจทย์นะครับ เราทราบว่า เอ หนึ่ง ของเราคือ หนึ่ง นั่นเองพจน์ที่หนึ่งของเราคือหนึ่งนะครับและ d ของเรานะครับเกิดจากนำพจน์ที่สองนะครับลบพจน์ที่หนึ่งครับพจน์ที่สองของเราคือสามครับ พจน์ที่หนึ่งของเราคือหนึ่งครับเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะครับสามลบหนึ่งของเรานะครับก็จะได้ d ออกมาเท่ากับสองนั่นเองครับดังนั้น d เท่ากับสองครับอันดับแรกเราไปหาก่อนว่า ผลบวกนี้นะครับมีทั้งหมดกี่พจน์นะครับหาจาก เอ เอ็น นั่นเองนะครับเพราะนั้นจาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ครับเรารู้ เอ เอ็น แทน เอ เอ็น เข้าไปครับตอนนี้เรากำหนดให้ เอ เอ็น ของเราคือหนึ่งร้อยหนึ่งครับ เอ หนึ่ง ของเราคือ หนึ่งครับ บวก n ไม่รู้ครับก็คือสิ่งที่เราต้องการถามหานั่นเองที่สิ่งที่เราต้องการหาเป็นลำดับแรกนะครับ n ลบหนึ่งคูณ d ครับ d คือสองครับอ่ะ จากนั้นนักเรียนก็ย้ายหนึ่งตัวนี้นะครับอ่าพิจารณาหนึ่งตัวนี้นะครับ ไปลบออกจากหนึ่งร้อยหนึ่งก่อนนะครับก็จะเหลือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับ n ลบหนึ่งคูณสองครับจากนั้นเราก็นำสองนะครับไปหารหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับก็จะได้ออกมาเป็นห้าสิบเท่ากับ n ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น n เดียวก็เท่ากับห้าสิบเอ็ดครับดังนั้นเรารู้แล้วนะครับว่ามีทั้งหมดกี่พจน์ครับ มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด พจน์นั่นเองครับดังนั้นโจทย์ต้องการถามหาผลบวกของอนุกรมนี้ก็คือถามหาอะไรครับ ถามหา s ห้าสิบเอ็ดครับอ่านักเรียนแทนค่าเลยครับจากสูตรครับ เอส เอ็น เท่ากับดูนะครับว่าครูเลือกใช้สูตรไหนครับ n ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง บวกอะไรครับ บวก เอ เอ็น ครับทำไมครูเลือกใช้สูตรนี้เพราะครูรู้พจน์ที่ n หรือพจน์สุดท้ายนั่นเองครับ n ของเราเราต้องการหา s ห้าสิบเอ็ด ครับเพราะมันมีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดพจน์ก็จะเป็นห้าสิบเอ็ดส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกคือหนึ่งครับพจน์สุดท้ายคือหนึ่งร้อยหนึ่งครับก็จะได้ออกมาเป็นห้าสิบเอ็ดส่วนสองคูณหนึ่งร้อยสองครับอ่า ตัดกันได้ครับ ได้เป็นห้าสิบเอ็ดครับ เพราะฉะนั้นห้าสิบเอ็ดคูณห้าสิบเอ็ดนะครับก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ สองพันหกร้อยหนึ่ง นั่นเองครับ จบแล้วครับดังนั้นผลบวกของอนุกรมนี้นะครับมีค่าเท่ากับ สองพันหกร้อยเอ็ด นะครับถูกกันไหมล่ะครับนักเรียน เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายของคาบนี้กันดีกว่าครับตัวอย่างที่ห้าครับถ้าผลบวกของอนุกรมเลขคณิตลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับจงหาจำนวนพจน์ซึ่งทำให้ผลบวกของอนุกรมนี้นะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบนั่นเองครับครูใบ้ให้นิดนึงนะครับจงหาจำนวนพจน์ก็คือหาอะไรครับ หา n นั่นเองครับว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งทำให้ผลบวกของอนุกรมนะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบครับใบ้ต่อครับผลบวกในที่นี้ครับต่อจากตรงนี้นะครับถ้าจำนวนพจน์ของเราเท่ากับ n เพราะฉะนั้นผลบวกของตรงนี้นะครับก็คือ เอส เอ็น ครับเท่ากับสามร้อยหกสิบนะครับใบให้ขนาดนี้แล้วนะครับให้นักเรียนได้ลองคิดเองดูก่อนนะครับจากนั้นค่อยมาดูคำตอบกันว่าจะถูกต้องกันหรือเปล่านะครับคิดเองดูก่อนนะครับ เสร็จกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับจากโจทย์นะครับเราทราบอะไรมั่งครับซึ่งครูได้ช่วยวิเคราะห์กันไปแล้วบางส่วนนั่นเองครับจากโจทย์นะครับเราทราบว่า เอ หนึ่ง นะครับก็คือพจน์แรกของอนุกรมนี้ก็คือลบหนึ่งนั่นเองครับและ เอส เอ็น ของเราให้มาแล้วนะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบครับ D นะครับเนื่องจากว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมเลขคณิตครับจะต้องมี d นะครับ d เกิดจากพจน์ที่สองนะครับเอามาลบด้วยพจน์ที่หนึ่งครับหนึ่งลบด้วยลบหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งบวกลบหนึ่งมีค่าเท่ากับสองนั่นเองครับดังนั้น d ของอนุกรมนี้นะครับมีค่าเท่ากับสองนั่นเองครับข้อนี้เราไม่รู้ว่าพจน์สุดท้ายเท่ากับเท่าไหร่นะครับแต่เรารู้ดีถ้าเรารู้ดีเมื่อไหร่นะครับให้ใช้สูตรนี้ครับจากสูตร เอส เอ็น นะครับเท่ากับ n ส่วนสองคูณวงเล็บ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ครับให้ใช้สูตรนี้ครับเพราะเรารู้ดีนั่นเองครับ เอส เอ็น นะครับเรารู้ครับโจทย์กำหนดให้แล้วนะครับว่าผลบวก n พจน์แรกของเราเท่ากับสามร้อยหกสิบครับแทนค่าไปเลยครับสามร้อยหกสิบ n เราไม่รู้นะครับติดค่าไว้ก่อนนะครับก็เป็น n ส่วนสองครับบวกสองคูณ เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง รู้แล้วครับว่าคือลบหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d ของเราก็คือสองนั่นเอง นะครับจากนั้นนะครับนักเรียนลองสังเกตนะครับสองของเรา n ส่วนสองตัวนี้นะครับสามารถที่จะคูณแจกแจงแล้วไปตัดได้นั่นเองนะครับดังนั้นครูก็จะไปตัดนะครับสองตัดเลยครับมันมีตัวประกอบเห็นไหมครับ อ่าตัวร่วมกันตัดเข้าไปตัดกันได้นะครับเราก็จะเหลือออกมาเป็น สามร้อยหกสิบ เท่ากับ n ในวงเล็บลบหนึ่งนะครับบวกด้วย n ลบหนึ่ง อ่าสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับลบหนึ่งบวกด้วย n ลบหนึ่งเปิดวงเล็บออกมานะครับเราก็จะได้ตรงนี้เป็นลบหนึ่ง บวกกับลบหนึ่งตัวนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็น สามร้อยหกสิบเท่ากับ n คูณลบสองบวก n ครับ อ่า n คูณลบสองบวก n ครับเอา n นะครับแจกแจงคูณเข้าไปในวงเล็บครับ n ตัวนี้แจกเข้าไปในวงเล็บก็จะได้ออกมาเป็นสามร้อยหกสิบนะครับคูณกับลบ สอง n บวก n กำลังสองครับจัดรูปครับเราก็จะเห็นว่าเราได้ออกมาเป็น n กำลังสองลบ สอง n บวกอ่าตัวทีไม่ใช่บวกนะครับลบสามร้อยหกสิบครับ มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ จากนั้นแยกตัวประกอบครับก็จะได้ออกมาเป็น n คูณกับอ่า n ลบ ยี่สิบครับคูณกับ n บวกสิบแปดนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองครับเพราะฉะนั้น n ของเราออกมามีสองค่าครับคือยี่สิบและลบสิบแปดครับแต่เขาถามว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่นะครับเราไม่ควรตอบพจน์ที่ลบสิบแปดนะครับตัดทิ้งไปเลยครับดังนั้นข้อนี้นะครับเราจึงตอบว่า ตอบทั้งหมดนะครับว่าจงหาจำนวนพจน์ทั้งหมดนะครับข้อนี้มีทั้งหมดยี่สิบพจน์นั่นเองอ่ะครูตอบให้นะครับเพราะฉะนั้น มียี่สิบ พจน์นั่นเองครับ จบแล้วครับ สุดท้ายนะครับก็อยากจะขอฝากนะครับการบ้านแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับหนึ่งข้อเองนะครับให้นักเรียนนะครับได้กลับลองไปทำดูนะครับเพื่อเป็นการทดสอบตัวเองนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนรู้หรือเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับเป็นการทดสอบตนเองไปในตัวนั่นเองนะครับทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมส่งครูนะครับในคลาสรูมนั่นเองครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ